ฝากกดติดตามช่องธวัชชัย มิควาฬกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ การตั้งค่ากลุ่มในกลุ่มเฟสวิธีเลือกประเภทกลุ่มประเภทซื้อขายสินค้า